งานพิธีมหาพุทธาภิเษกสีผึ้งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น 888 กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน ณ วัดเทพศรีดาราม จังหวัดมหาสารคาม โดยการนำของหลวงพ่อสุริยันโคสปัญโย ประธานที่ปรึกษาฝ่ายสงฆ์ พระอาจารย์มหาประมุขกิติเมธี ประธานสงฆ์วัดเทพศรีดาราม และคุณกัญญกร กุลพันธ์อภา เจ้าภาพประธานจัดงานฝ่ายฆราวาส งานพิธีมหาพุทธาภิเษกสีผึ้งเมตตา สมปรารถนาพันล้านรุ่น 888 กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน ซึ่งได้มวลสารศักดิ์สิทธิ์แห่งสีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้าน จากพระผู้ทรงวิทยาคมด้านเมตตา ผู้เรืองธรรม พระเทพวิทยาคมวิ หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา พระสุนทรธรรมกร หลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย วัดธาตุมหาชัย อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม พระครูภาวนาชยานุสิทธิ์วิ หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโยวัดป่าวังน้ำเย็น อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ในการจัดสร้างในครั้งนี้เพื่อหารายได้ในการสร้างวัดเทพศรีดาราม อำเภอโกสุมพิสัย และการสร้างอุโบสถวัดป่าวังน้ำเย็น อำเภอเมือง เพื่อชุมชนชาวมหาสารคาม ในการประกอบกิจทางพระพุทธศาสนาต่อไป ที่ยังขาดแคลนปัจจัยในการสร้าง โดยในครั้งนี้มีดาราศิลปินร่วมงาน แม่ชวีวันดำเนิน ศิลปินแห่งชาติ ขวัญอุสามณี และเฟียสกนกลดา ร่วมงานในครั้งนี้ด้วย
เจริญพรพวกเราทุกคน วันนี้เป็นวัน เสาร์ที่ 11 มีนา 2566 พระอาจารย์ในฐานะประธาน จัดงาน พิธีพุทธาภิเษกสีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้าน ก็ได้อาศัย คุณโยม กัญญากรกุลพันธ์อรภาซึ่งเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในการอุปถัมภ์ในงานครั้งนี้ เพื่อนำรายได้ ในการบูชาสีผึ้งเนี่ยไปสร้างวัดต่างๆเช่นโบสถ์เช่นศาลา ซื้อรถโรงพยาบาล โรงเรียน ในละแวกจังหวัดมหาสารคามแล้วก็ ละแวกใกล้เคียง พระอาจารย์ก็เลยถือโอกาสนี้ได้จัดงานพุทธาภิเษกสีผึ้งขึ้น ให้ญาติโยมทุกคน ได้นำไปบูชา ได้มีไว้ติดตัว ส่วน มวลสารของสีผึ้ง ก็ได้รับความเมตตาจาก หลวงพ่อคูณปริสุทโธ หลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย แล้วก็หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโย ล้วนแต่เป็นพระผู้ทรงเมตตามหานิยม ได้นำมวลสารในการ มาหล่อหลวมเป็นสีผึ้งในครั้งนี้ สีผึ้งนี่ เป็นพุทธคุณ แบบโบราณกาลเราใช้กันมาเนิ่นนานมาก มันก็ขึ้นอยู่กับใจของเราด้วย พระอาจารย์ว่า โลกทุกวันนี้เนี่ยมันต้อง อาศัยเหตุอาศัยผลมากขึ้น มีเหตุมีผล พยายามใช้ปัญญา ตัวเรานี่ ดีอยู่แล้วนะ ทุกคนนี่ดีอยู่แล้ว แต่ละวันทุกคนนี่คิดดีพูดดีทำดี แต่ว่ามันก็มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเราก็ต้องมีของดี สิ่งที่เป็นสิริมงคลนี้ติดตัวเราด้วย เพื่ออะไร เพื่อความอุ่นใจ เพื่อความสบายใจ แต่ละคนนี่หลากหลายอาชีพ ว่ากันไม่ได้ ค้าขายบ้างธุรกิจบ้าง แต่ทุกคนก็ หาสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง พระอาจารย์เชื่อว่าการพิธีพุทธาภิเษกสีผึ้งในครั้งนี้เนี่ย จะเป็นอีก สิ่งหนึ่งที่จะช่วย ให้กำลังใจกับตัวเรา ชโลมใจ แก่ตัวเรา ถ้าเราดีแล้วเรามีของดีติดตัวเนี่ย มันก็จะดีเพิ่มขึ้นไปอีก นะดีเพิ่มขึ้นไปอีก เหมือนเราห้อยพระนั่นแหละ ถามว่า พระที่เราห้อยนี่ดีอย่างไร เราพิสูจน์ไม่ได้ว่าดีอย่างไร แต่รู้สึกว่าห้อยแล้วอุ่นใจ ห้อยแล้วปลอดภัย ห้อยแล้วมันมีกำลังใจในทำทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างน้อยเวลาที่จะประสบอุบัติเหตุหรือคับขันจริงๆระลึกถึงใครไม่ได้ก็ระลึกถึงพระที่ห้อยคอของเราก็ยังดีใช่ไหม นั่นแหละ พระอาจารย์ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นหลักความเชื่อ แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็ต้องคิดดีพูดดีทำดีด้วย
การจัดงานวันนี้ที่จะสร้างสีผึ้งพิธีพุทธาภิเษกสีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้านครั้งนี้นะคะ เพื่อที่มีจุดประสงค์ในการสร้างเพื่อที่จะนำรายได้ทั้งหมดอะค่ะ ไปทำบุญไปสร้างพระสร้างศาลาการประเรียนสร้างโบสถ์ที่เป็นวัดที่หลวงพ่อสุริยันท่านได้รับไว้ในความดูแลของจังหวัดมหาสารคามค่ะ ซึ่งยังขาดแคลนอีกเยอะเลยค่ะ มีอีกวัดอีกหลายวัดเลยค่ะ ที่ในจังหวัดมหาสารคามที่ยังไม่มีปัจจัย ก็เลยเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ค่ะของชาวบ้าน ก็เลยได้จัดงานตรงนี้ขึ้นค่ะ เพื่อที่จะหารายได้ไปช่วยกับหลวงพ่อค่ะ ซึ่งเป็นของโบราณมาตั้งแต่ พุทธกาลแล้ว แล้วทีนี้สีผึ้งเนี่ยมันมีพุทธคุณด้านเมตตาในตัวอยู่แล้วค่ะ ช่วยเจรจาสมปรารถนา เด่นเรื่องเมตตาเป็นเมตตามหาเสน่ห์ค่ะมวลสาร ที่เด่นๆเลยค่ะได้รับความเมตตาซึ่งเป็นมวลสารหัวเชื้อนี้มาจากของหลวงพ่อคูณซึ่งตอนนี้คือหาได้ยากแล้ว แล้วก็มีองค์หลวงปู่คำพันธ์หลวงพ่อสุริยันค่ะที่เด่นๆคือของ3องค์นี้เลยค่ะ
ก็ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนร่วมนะคะ ต้องขอเสริมกับคุณแบมว่าที่เราทำเป็นสีผึ้งขึ้นมา เพราะว่าเอาจริงๆทุกวันนี้เรื่องมูน่าจะทุกคนน่าจะชอบนะคะ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันดูมีอะไรอย่างสมมติเพียรเป็นผู้หญิงเพียรไม่ได้คล้องพระอย่างเงี้ยเวลาไปมูเราก็ต้องเฮ้ยบูชาพระเราไม่ได้คล้องพระ
อืมใช่ค่ะใช่
แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะพกสีผึ้งได้ ถ้าในหลักวิทยาศาสตร์ก็คล้ายๆลิปมันหรือว่าลิปสติกวัสลีนที่ช่วยบำรุงริมฝีปากด้วย แล้วก็คุณผู้ชายก็ใช้ได้ ก็จะเป็นเหมือนอย่างตัวเราเป็นพิธีกรเนาะหรือว่าคนที่ขายของออนไลน์ทุกวันนี้ค่ะ ก็ต้องหาเงินจากคำพูดคำจาหรือแม้กระทั่งใครที่ทำอาชีพไหนพี่ๆนักข่าวคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเนาะก็ใช้สีผึ้งนี้แหละค่ะ มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อันนี้เราไม่ได้บอกให้ทุกคนว่าต้องทานะถึงจะรวย แต่ทุกอย่างก็ต้องมาจากความรู้สึกแล้วก็จิตศรัทธาของเราด้วย
ค่ะ
อย่างวันนี้ก็จะเป็นพิธีปลุกเสกที่เป็นพิธียิ่งใหญ่ที่ใช้คำว่าหนึ่งเดียวในโลกเพราะว่าเป็นพิธีมหาพุทธาภิเษกนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะไม่ใช่แค่สีผึ้งที่เป็นวัสลีนธรรมดา แต่ว่ามีการปลุกเสกโดยมีพระอาจารย์ชื่อดังเกจิอาจารย์ดังต่างๆ มารวมกันที่จังหวัดมหาสารคาม แทนที่เราจะได้ทำบุญ 1,000 บาท 5,000 บาทเฉยๆแล้วกลับบ้าน หรือได้พระไปได้เหรียญไปแต่ไม่ใช้ เราได้สีผึ้งกลับไปบูชาด้วยนะคะ แล้วก็รายได้ก็อย่างที่คุณแบมบอกว่าเราเอามาทำสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์ซึ่งถ้าเราได้สร้างสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ นอกจากนั้นก็ยังเป็นที่พึ่งเนาะของคนที่มาเข้าวัดทำบุญนอกจากนั้นก็เหมือนส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดมหาสารคามค่ะเพราะว่าหลักๆที่ได้กลับมาช่วยบ้านเกิดก็จะประชาสัมพันธ์เรื่องการท่องเที่ยว พอวัดเราดังเนาะพูดง่ายๆ คนจากที่อื่นจากจังหวัดอื่นก็จะได้มาเที่ยวบ้านเราด้วยชาวบ้านก็จะได้มีรายได้ด้วยค่ะ
ก็เชื่อนะคะเพราะว่าเราก็เป็นพุทธศาสนิกชนนะคะขวัญว่าทุกคนส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นคนไทยที่อยู่ทั้งในประเทศหรือว่าต่างประเทศอะไรที่เป็นพุทธคุณหรือว่าเป็นสิ่งที่เราทุกคนมี goal มีเป้าหมายไม่เหมือนกันแต่ว่าอันไหนที่มันจะช่วยเป็นหลักที่พึ่งในชีวิตเราหรือว่าเราจะถึงเส้นชัยได้เร็วหน่อยอะไรอย่างเงี้ยด้วยการที่เราสวดบริกรรมคาถาหรือว่า ของวัตถุมงคลอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีติดตัวพกเอาไว้ซึ่งเราก็ทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนพุทธอะเนาะเพราะฉะนั้นเราก็เติบโตมาจากตรงนี้อะค่ะทุกวันก็คือมูทุกวัน
ทุกวันก็คือมู
มีค่ะใช่แล้วก็ คือ คือวัตถุนิยมของศาสนาพุทธเราอะก็ค่อนข้างมีหลากหลายแต่ว่าอย่างขี้ผึ้งที่วันนี้เรามาเนี่ยคือเขาก็จะสามารถแบบเหมือนช่วยในเรื่องของหลายๆด้านใช่ไหมคะแล้วก็อย่างอันเนี้ยได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงซึ่งวันเนี้ยมันก็เป็นวันพิเศษด้วยเพราะว่าอย่างเราทุกคนมาช่วยกันเนี่ยเราก็ไม่ เราเอาส่วนเงินเงินของขี้ผึ้งเนี่ยจะมาช่วยในเรื่องของวัดอื่นๆด้วยในการสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์สร้างศาลาการประเรียน มันไม่ใช่ว่าเป็นการที่เราเอาเงินจากขี้ผึ้งแล้วไปทำส่วนใดส่วนหนึ่งแต่คือเราทำให้ทั้งจังหวัดของมหาสารคาม โดยที่เราใช้วัตถุมงคลเนี้ยทำให้แบบว่าชีวิตเราดีขึ้นด้วยอะไรเงี้ย
ก็คือผลิตจำนวนจำกัดค่ะก็คือหมดแล้วก็คือหมดเลยค่ะไม่ได้จัดสร้างอีกแล้ว ประมาณ10,000ตลับค่ะ
ค่ะ
10,000 ตลับเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
เท่านั้นเท่านั้นเลย
ใช่ค่ะ
เท่านั้น
หมดแล้วหมด
ก็คือหมดแล้วหมด
หมดแล้วหมดเลย
เลย
เลยพลาดแล้วพลาดเลยค่ะ
วันนี้ก็น่าจะหลายพันแล้ว
ค่ะ
ทางเราจะมีเพจเป็นชื่อตามสีผึ้งเลยค่ะเป็นเพจสีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้านค่ะสามารถทักเข้าไปที่เพจได้เลยค่ะ แล้วก็ ถ้าอยู่ในตัวใกล้ๆหรือท่านไหนที่เข้ามากราบหลวงพ่อสุริยันที่วัดป่าวังน้ำเย็นก็มีที่ซุ้มจัดจำหน่ายที่นั่นได้เลยค่ะสามารถบูชาได้ที่วัดได้เลยค่ะ